กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดโคตร MOD EP ที่ 4 แล้วนะครับเฮ้ยเริ่มคล่องว่ะเริ่มคล่องว่ะเริ่มจำ EP ได้ว่ะ ก็ EP ที่แล้วครับเราก็ได้มาบุกปราสาทไปที่เรียบร้อยแล้วผมได้เคลียร์ทุกอย่างไปที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ mark จุดไว้แล้วด้วย เราสามารถ warp มาในปราสาทนี้ได้นะครับผมขอกลับบ้านก่อน ไอเลยเชียว ครั้งที่แล้วผมใช้ธนูไปซะหมดเกลี้ยงเลย ใช่ครับ ผมใช้ธนูไปหมดเกลี้ยงเลย กล่อง โอ้ยเต็มทุกกล่องอ๋อกล่องนี้ยังไม่เต็มเดี๋ยวอาวุธ ก็อยู่ฝั่งอาวุธสิ อาวุธเก็บไปโอ้โหของไม่จำเป็นเยอะแยะเลย เอานี่เก็บไปนี่เก็บไป diamond ได้ diamond มาด้วยครับ โอเค แล้วเอ้ยความคม นี่เก็บไปก่อนนะยังไม่อัพนะเพราะว่าแบบ ชุดนี้ก็เก็บไปก่อนไว้ฉุกเฉิน อาหารโอ้โหอาหารเราเยอะมากครับ นี่พีเพชรมีเหล็กมีอะไรพร้อม ช่วงนี้ก็ เหมือนทำร้ายร่างกายตัวเองอยู่นะตอนนี้บอกตรงว่า ปวดตามาก ผมปวดตามาก แต่ก็ต้องฝืนนะครับผมฝืนอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับผม กลัวไม่มีคลิปลงนะครับผม ก็ฝืนไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะ ไอ้ที่เรียกสุนัขเนี่ย เก็บไปเถอะ อ้าวมีแล้วเหรอ อ้าวนี่ไม่ใช่ของเราเหรอ เพราะผมนึกว่านี่ของเรา ก็เก็บไปก่อน ตัวอะไรมันร้องมา เก็บของแป๊บนึงแล้วเราจะไปผจญภัยกันต่อครับขอนอนแป๊บ แล้วก็ไปเอาลูกธนู ไม่มีตัวอะไรร้องไม่รู้อะอย่าบอกนะผีอะ ถ้าผีไม่เอานะมัน warp มาหาบนเอ้ยมันไม่ได้ warp มาหามันแบบ เดินมาหาได้อะบินดิใช้คำว่าบินมาหาโอ้ยแหลกแหลกแหลก ขอธนูหน่อยครับโอ้โหธนูจะหมดแล้วว่า ไม่ใช่จะหมดแล้วด้วยเดี๋ยวผมมาฟาร์มนอกรอบอีกครั้งนะครับผม เราก็จะ warp ไปนี่เลย ไอ้จุด2คืออะไรวะผมลืมไปแล้ววะ ไงเจ้าหมา เราจะเดินทางไปกันต่อครับนี่จะเป็นจุด checkpoint ของเรานะ โอเคครับเปิดไป เริ่มมารู้สึกหลังไม่ดี <laughs> แหลกแล้วเนี่ย ปักไปตรงนี้ก่อน บ้านเราอยู่ไหน บ้านเราอยู่แถวนู้นนะครับผม แล้วเราก็จะเดินไปแถวนี้ โอเค พี่เค ใจเย็นพี่เค พี่เค พี่เค เดี๋ยวสิเดินมาทำไมเดินมาทำไม เฮ้ยได้ยินเสียงกบอีก นั่นมันบึงอะก็บึงอะเนาะ เสียง กูเกลียดกบ ขอขุด ขอทำการอนุญาตตัดไม้นะครับผม เราจะคราฟเป็นเรือ ดูเดินไปก่อนดิ อ๋อเป็นฝั่งพอดีครับผม เป็นฝั่งแล้วไม้อะไรอ่ะ ไม้ปะ ไม่ใช่เฮ้ยต้นกระดาษ มันคือต้นกระดาษอ๋อ แปลกนะบนโลกนี้ไม่ได้แปลกเลย มีต้นกระดงกระดาษเฮ้ย อะไรอะ อะไร เฮ้ยบ้าน ใครอะ โอ้ยแหลกเว้ย แค่มันโหลดโวไปสักแป๊บก่อนนะครับ ผมไม่อยากไปใกล้พวกนั้นเลยไอ้พวกนั้นมันชอบขโมยของเว้ย เราจะอ้อมนะเพราะไม่อยากให้มันมาขโมยของเรานะครับผม บ้านใครอะแชะไปเลย ได้ปกแล้วโกนึกว่าจะไม่ได้ แหลกมาก โห เขาทำไรโอ้โหใหญ่มากครับ ขอให้เป็นบ้านคนดีด้วยเถิด อ๋อมันถูกตัดขึ้นไป ทางเข้าทางไหน ผมว่า เราใช้วิธีโบราณเลย ขุดเข้าไป เหมือนขโมยตอนนี้ เฮ้ยทนธนูหายใจใต้น้ำโอ้ทนไฟโอ้สะท้อนว้าว โอ้เดินเยือกแข็งเว้าดูขนนกสะท้อนว้าวมันดีจริงๆเลย เฮ้ยโจมตีศักดิ์สิทธิ์กับกดแกงเฮ้ยหนังสือนี่เรา เฮ้ยผมต้องขุดหนังสือไป ขุดไปขุดไปเพราะว่าเราต้องใช้หนังสือในการ enchant ของนะครับผมเฮ้ยขุดไปก่อนขุดไปก่อน ว่า เดี๋ยวกระเป๋ากูลืมไปเก็บของในกระเป๋าอีกโอ้ยเนาะ ได้ทนธนูได้ทนแรงระเบิดได้ธาตุน้ำ พอละแค่นี้แหละ นี่อะไรหมดแล้ว ผมว่านะ ผมจะหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนขโมยของยังไงวะ ขอกลับบ้านไปเก็บของกันนะ โอ้ ถือว่าดีโอ้ได้แบบโอ้สมุดโคตร enchant โอ้ เดี๋ยว ผมว่าของมันโคตร กล่องเรามันไม่พอเลยเว้ย ใช่ครับกล่องเรามันไม่พอ ขอเอานี้มาเหล็กขอเก็บไปสักเอาไปแค่นี้ก่อนนะเหล็กอะ ขอเก็บของก่อนขอเก็บของก่อนเก็บไปเก็บไป นี่อะไรก็ไม่รู้นี่โทเทมและอันนี้ด้วย ผมว่ากล่องเรามันไม่พอว่ะ กล่องครับขอครับกล่องหน่อย ได้มาเอา8เลย8เลยเดี๋ยวค่อยไปอัพเป็นกล่องเหล็กที่หลังนะฮะ ใส่ไปปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวสิ ทำไมนายเป็นอย่างนั้นล่ะนี่ใส่ไปโหกล่อง เยอะขึ้นแล้วแล้วก็เก็บของไปครับ เก็บเก็บเก็บ ทุกอย่างที่เราฟาร์มมาจาก part ที่เราก็จะเก็บไป เราจะเอาไปแค่ torch แค่นี้เอง เก็บไปก่อนปึ๊บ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 เอาเนื้อมาด้วย ผมว่าผมจะเอาไม้ติดตัวไปสักหน่อย1 stack งั้นเราก็ฟาร์มไม้ได้เยอะแยะอยู่แล้วแหละ เอ้า กูว่าบ้านตรงนี้กูลืม checkpoint ตรงนู้นว่ะโอ้ยเริ่มไปที่นั่นเลย หมู่บ้านนี้ ไม่ใช่หมู่บ้านดิอะไรวะปราสาทปราสาทนี้ก่อน เดินมาเดินมาเดินมาแล้วเราก็จะไปโผล่ตรงนู้นใช่ไหม ผมกลัวของโดนขโมยมากเลยว่ะทุกคน ผมว่าเราเก็บของไปก่อน ในนี้ ขอแค่ตอนนี้ไม่เจอ monster อะไรก็พอ ขอดาบ ไว้ติดตัวสักหน่อย ชึบ แล้วพวก fairy มันชอบขโมยของครับ แล้วมันคือแบบตอนนั้นผมไปเดินผ่าน fairy นะ ไม่รู้ว่ามันเรียก fairy หรือเปล่าเพราะผมเรียก fairy หรือเรียกตัวอะไรก็เลยไอตัวทูตเล็กๆอะเรียกทูตเล็กๆแล้วกันจะได้ไม่ผิดเนี่ยไอตัวพวกนั้นอะ มันเลือกเหมือนมันเลือกขโมยของสำคัญเว้ยมันขโมย ธนูผมไป stack 2 stack เลยผมได้คืนกลับมาแค่40กว่า ไปทางไหนดีผมว่าผมไปทางนู้นดีกว่าเพราะตรงนี้ไม่น่าปลอดภัยอะ ไม่ปลอดภัยไม่พอมันก็อันนั้นด้วยอะมันแบบ โดนขโมยของอะนะ เราไม่ยุ่งครับผม เฮ้ย เห็นตรงนู้นนะครับผม มันคือ Emerald นะครับ เราต้องต่อบล็อกขึ้นไปเก็บ มันจะมีของที่ spawn อยู่บนท้องฟ้าด้วยนะครับผม เป็นเมฆ แต่เราเหยียบเมฆได้นะ ใช่ แต่ว่ายังไม่จำเป็นนะครับผม เพราะว่าเรายังไม่เจอหมู่บ้าน NPC นะ เฮ้ย มังกร โอ้ ยักษ์ โอ้ จีสัส เอานี้มาเลย เก็บ ผมว่าเรากำจัดมังกรกันก่อนดีกว่าครับ ไอ้ยักษ์ตัวนั้นไม่น่าไหว มันแดกเราทีเดียวตายได้เลยนะ ไม่โดน โดน โดน ยิงไป ยิงขู่ครับ เขาเรียกยิงขู่ ตะโกนมาเหอะ ตะโกนมาเหอะ ตาย จะไม่ได้วิ่งมาชาร์จเลยนะ คือมันโกงอีตรงไหน มันโกงอีตรงที่แบบมันสามารถทำให้เราติดสโลว์ได้ด้วยนะครับ นี่อะไร วิเหล็ก ขอเหล็กไปหน่อย ก็ทอสมานี่ว่ะ เฮ้ย ดี เตรียมพร้อม ขอลงเหมืองสักนิดหน่อยนะครับผม เพราะช่วงนี้ไม่ได้ลงเหมืองเลย แร่นี้ โชคดีจริงๆที่เอา MOD แบบขุดครั้งเดียวได้ทั้งหมดมาด้วย ก็มันก็ทำให้เราประหยัดเวลาในการลงเหมืองไปเยอะแยะเลยนะฮะ ขุดถ่าน เฮ้ย skeleton หลบมา เฮ้ย เมาส์คลิกขวากูเริ่มเสีย กัดมัน ไปกัดมัน กัดมัน ตายเลย ดีมากลูก โอเค พวกแร่นี้ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะ ผม ขุดไปเพื่อแบบเอาไปเผาเพื่อเอาเวลเฉยๆแหละ แต่เหล็กนี่ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่ อะไรเนี่ย ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ น้ำอยู่แถวๆนี้ ลง MOD หลายอย่างเลย มันทำให้เครื่องแหลกด้วยนะเนี่ย มันจะมี MOD ยุบยิบจุบจิบอะไรที่ทำให้เครื่องแหลกด้วยครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน MOD อะไรนะ ช่างมันแล้วกันเนี่ย ขอแค่อัดเกมให้ผู้คนดูก็พอแล้วครับผม เหล็กไป เหล็กที่บ้านเราก็ขาดนะเนี่ย ผมไม่ใช่รู้ว่ารวยเหล็กอะไรขนาดนั้นนะ ตอนนี้เหล็กที่บ้านผมก็ขาดนะครับผม มี stack 2 stack กว่าเอง เพราะไม่ได้ลงเหมืองเลย จริงๆครับผม แต่ฐานเราก็ยังไม่ขาดแคลน เพราะว่าเราขุดแบบนี้ได้ไง เนี่ยเราขุดแบบหนึ่ง แค่บล็อกเดียวแล้วมันก็สามารถ drop ทั้งหมดได้ คือฐานก็เลย เจอง่ายแล้วก็ขุดง่ายไปเลยครับผม mod นี้มันดีมากครับผมชอบ pickaxe มา แล้วก็ mod กระเป๋าผมก็ชอบมากเลยครับ แบบ เราไม่ได้ craft แบบ อะไรนะ โต๊ะ craft มาเราก็สามารถทำในกระเป๋าได้เลย แต่ผมรู้สึกแปลกอย่างหนึ่งว่า เหมือนลง mod ไอ้หลอดอาหารสีเหลืองเนี่ยมันทำให้หิวเร็วเปล่าวะ ผมรู้สึกว่าผมวิ่งไปอยู่แป๊บๆผมหิวแล้วอะ มันหิวเร็วมากครับ มีความรู้สึกแปลกๆนะ เพราะว่าผมเล่นใน 1.17 ไปอะมันก็ไม่ได้หิวเร็วขนาดนั้นตอนผมวิ่งนะหรือวิ่งหรืออะไรเนี่ย หรือว่าผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ ไว้ก่อนนะ โอ้ย แสงมันช่างแยงตาเหลือเกินตาฉันจะบอดไหมเนี่ย โอ้ยมันปวดตาครับผมจริง แล้วมันเรื่องเรียนด้วยครับรายงานที่ผมรับจ้างทำก็ ไม่ใช่เขียนให้เขานะปริ้นรับปริ้นงาน <laughs> มันก็เหมือนรับจ้างทำให้แหละ มันปวดตามากผมซื้อแว่นกรองแสงมาใส่แล้วมันก็ยังไม่เบานะครับผม ไม่เบาเลยมันปวดมากครับผม โอ้ยจะมืดแล้วว่ะ ไม่เป็นไรครับเรานอนได้นะเพราะเรามีเตียง เฮ้ยไออีกแล้วเว้ย หูยักษ์2ตัวเลยผมว่าผมจะไม่ขึ้นว่ะ มันค่อนข้างที่จะเสียเวลาผมมากเลย แล้วบางครั้งขึ้นแล้วมันไม่ได้ของดีเลยครับ โอเคผมขอนอนก่อนนะ นอนอย่ามีตัวอะไรมาใกล้ก็พอ เช้าสดใสเช้าสดใสเช้าสดใสอีกวัน ขุดมาเลย อะไรเนี่ย ผมว่า ไอ้ตัวนั้นมันน่ากลัวเกินเอ้าหายไปไหนวะ ไอ้ยักษ์มันหายยักษ์ตาเดียวหายอย่าไปเรียกถึงมันบ่อยเลยเดี๋ยวมันมาแล้วตกใจหมด เพราะว่ามันจับเราแล้วมันกินทีเดียวตายแล้วผม ไม่น่ากลัวจีจีเลย ไม่ว่าจะเลือดเยอะที่ไหนแม่งจับใส่ปากเลย แล้วก็ตายเลยด้วย ผมไม่ได้ไปให้อาหารไก่เลย ไม่รู้มันจะเพาะพันธุ์ไหมเนี่ย แต่ว่า MOD นี้มันก็ทำให้แหลกนะครับไอ้ MOD เนี่ย ไอ้เปลี่ยนสีสัตว์เนี่ยมันก็ทำให้แหลกเป็น จังหวะหนึ่งนะครับผมเพราะว่าสัตว์มันเยอะขึ้นแล้วมันก็ต้องแรนดอมสีมันเองไง ว่าไงแต่ขอบ อัลเลอโอ้ยสองตัวสามตัวเลยเหรอ โอ้ยจี้เซิร์ชไปแล้วไปอยู่แล้วโอ้ยโอ้ยแหลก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 ต้องรีบออกไปจาก ทางนี้ผม ถ้ามันเห็นเราคือมันไล่นะเราต้องยิงธนูใส่มันอย่างเดียวคือเข้าใกล้มันไม่ได้ เกป่านี้อีกแล้วอ่ะผมเบื่อป่านี้มากเลย มัน มีแฟรี่ตัวทูตเล็กๆอะที่จะมาขโมยของเราอะ โอ้ยกระโดดจนแหลกแล้วเนี่ย ไอ้ดอกไม้มอสดอกไม้พวกนี้ก็ทำผมแหลกเนี่ยเพราะมันสปอน กูแหลกพอมึงด้วยกูแหลกเดี๋ยวเรียกใหม่หนูเดี๋ยวเรียก เฮ้ยมังกรตัวเล็ก เอ้า ตายเลยเหรอ ได้เนื้อมังกรมานะครับผมเดี๋ยวไปเผา มันน่าจะได้เยอะนะถ้าเอาไปเผา แค่เดินทางมาแค่15 นาทีแล้วเร็วมากเลยอ่ะ คลิปนี้สักครึ่งชั่วโมงอีกสักคลิปแล้วกันนะ ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ มันหนักสุขภาพกูนะสิสุขภาพตอนนี้ย่ำแย่มากเลยครับผม ปวดตาแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปฉีดวัคซีนวันที่23แล้ว กลับมาน่าจะเพลียนะครับผมฉีดวัคซีนเข็มแรกผมไม่เป็นไรนะแล้วก็ไปยกของด้วย ก่อน7 วันเขาบอกว่าทำ ออกใช้แรงและออกกำลังกายก่อน7 วันใช่ไหมไม่ใช่หลังฉีดวัคซีนแล้ว7 วันแต่ผมดันล่อไปเลยยกของยกแก๊สไปเลยครับผม นกอะไรอ่ะ นกอะไรอ่ะอย่านะ รู้สึกอันตรายอ่ะ ไม่เจอแหละอุ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิมาดิ วิ่งมากูให้วิ่งมาเลย อะโดเอ้ยกากว่ะ เก็บมา เป็นมังกรใจดมหนังวัวนี่นะ ที่ผมเงียบไปไม่ใช่อะไรหรอกมันแบบ มัน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ แล้วก็เล่นไปก็แหลกไป โอ้ ภูเขาอ่ะ โอ้โหโอ้โหเจอภูเขาปุ๊บโคตรารักเลยอะไรเนี่ยกูพูดอะไรของกูเนี่ยโคตาระรักเลยโคตาระอะไรเนี่ย โอ้ย เจอภูเขาครับผม ลองขึ้นไปว่าเผื่อมันมีอะไรแบบ แปลกหูแปลกตาให้เราได้ชมเชยอะ กินไก่ก่อน ถ้าผมว่าผมกินอันนี้ก่อนให้หมดดีกว่าขนมปังอะมันเพิ่มน้อยนะผมไม่ใช่เพิ่มน้อยหรอก ทำไมผมรู้สึกว่ามันหิวเร็วมากเลยกินขนมปังอะหรือว่าเป็นเพราะผมกินขนมปังว่าถึงผมหิวเร็ว นี่ขุดถ่านไป ขุดถ่านไม่ใช่อะไรหรอกผมเอาเวลใช่ครับมาแล้วไม่อยากตายด้วยตอนเนี้ย เวล30กว่า มันแหลกเฉยๆมันแหลกแล้วมันโอ้โหไม่น่าขุดถ่านเลยกู ได้จะพอบล็อกเดียวไหมเนี่ยโอ้ 2-3 บล็อกว่ะ หมดแล้ว ไม่ขึ้นดีกว่า ขี้เกียจปีนน่ะ นี่เราก็เอ้ยลึกไหมไม่ลึก เราก็อยู่ในป่าแล้วครับผมป่าดงองไพรอะไรสักอย่างนี่แหละ ชึบ ฟักทองเก็บไปก่อน โอ้ของเราเยอะมากครับขอเก็บของไปก่อนนะ เวลาผมตายจะได้ของไม่กระจายอะไรมาก จะได้อยู่แค่ในกระเป๋า เอ้ย วีมอดอันนั้นนี่ว่ะ มอดที่แบบ รวมของแค่กดคลิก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 มันก็เข้าตัวเลย ไม่เป็นไรครับแต่ว่า มอดนั้นถ้าตายรอบสองมันก็ของกระจายอยู่ดีนะ การวิดีโอแก้นะครับ เราไม่เจออะไรเลยเว้ย ว่าไงกา ชึบกระโดดมา ว่าไงน้องหมู หมูเยอะมากเลยแถวนี้ มีอะไรให้ฉันตื่นเต้นไหมฉันอยากหาอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้น ที่ไม่ใช่มังกรเพราะตอนนี้ฉันยังไม่พร้อม ชึบชึบ ถ้าจะเอา pickaxe นุ่มนวลมาด้วยนะเฮ้ยอัศวินว่ะมาว่ะมาว่ะขอให้เครื่องจะแหลกเลยโอ้ยขอไม่ได้แหลกแล้วเนี่ย กระตุกมากกระตุกมาก ความกระตุกนี้ท่านได้แต่ใดมา โอ้ยเมื่อกี้กดกระโดดไปแล้วด้วยนะ ความกระตุกนี้ท่านได้แต่ใดมาครับท่าน ชึบแล้วผมจะสู้พวกท่านไหวหรือเปล่า ชึบ นั่นครับผมเจอแล้ว เฮ้ยมังกร เชื่อมังกรว่ะ ผม เฮ้ยจีเซส นี่ถ่ายทันเว้ย จะพาปกแล้ว ผมรู้สึกว่า เครื่องผมมันไม่ได้วะ เฮ้ย อย่าตะโกน กูตกใจ ตายครับสองเอ้ยตายแล้วหนึ่ง ตายครับหนึ่งเฮ้ยตายอีกสองอะไรของกูเนี่ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้า อย่าเข้ามา หมี มีไหม ยิงมา มาตี้เดินมาเดินมาเดินเอาอ๋อนึกว่าไม่ตาย มีอีกไหม ไอ้พวกนี้มัน กระจายครับมันกระจายอยู่ ยิงไป ไอ้ตัวนี้ตัวธนูโอ้ยเจ็บ เราเจอมังกรครับแต่ว่าเรายังน่าจะสู้มึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้ว เดี๋ยว มึงแรงจัง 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 แรงชิบหายเลย เฮ้ยมันยิงกันเองว่ะมันยิงกันเอง เฮ้ยเฮ้ยสองตัวเฮ้ยสองตัวสองตัวมีธนูเดี๋ยว ธนูมันก็ไม่ใช่เบาๆนะครับผม แต่เลือดมันน้อยไงเลือดมันน้อย เฮ้ย หายไปไหนอะ ธนูใครแรงกว่าธนูใครแรงกว่าตอนนี้มังกรอยู่เฮ้ยผี เดี๋ยว เอาอยู่ไหนเอาอยู่นี่ มึง เฮ้ยเหี้ยวิ่งเร็วจัง เดี๋ยวกูจะตายวะหมี เดี๋ยว จุก จุกจุกคิง มันไม่กระเด็นด้วย เฮ้ยขวานฟันแม่งเลย ผมว่าเรายังจับมังกรไม่ได้ครับไอ้ตัวนี้มันต้องจับคือมันต้องทำ damage แบบแรงๆนะมันถึงจะสลบแล้วเราก็อัดเนื้อใส่มันนะผม รู้สึกคุ้นๆไหม เหมือนเกมอาร์คเลย โอ้ยตรงนี้เย็นและแหลกมาก เจอมังกรอ่ะไอ้ตรงนี้ก็เป็นทะเลว่ะ โอ้ยแหลกไม่ไหวแล้วแล้วก็20 นาทีแล้วเนาะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพราะมันแหลกไม่ไหวแล้วก็เราดีก็ประจนภัยได้เยอะอยู่นะเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมเอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมยุคโควิดอย่าลืมใส่แมสและล้างมือกันด้วยนะช่วยแชร์ให้ผู้ติดตามถึง50 คนนะครับผมเป้าหมายของเราตอนนี้คือ50 คนนะครับหรือจะมากกว่านั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมไปแล้ว